ถึงประเทศจีนแล้วนะครับช่วงนี้รายการของเราขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปดูสรุปตัวเลขหน่อยฮะถึงการเพิ่มพุ่งขึ้นมาสำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นับตั้งแต่พบผู้ติดเชื้อรายแรกช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับจะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยถ้าเอามาพลอตเนี่ยมันยังเป็นกราฟที่มีการเพิ่มขึ้นด้วยความชันที่สูงมากอยู่นะครับนับตั้งแต่ 31 ธันวาคม 62 ที่มีการพบผู้ติดเชื้อรายแรกในอู่ฮั่น 1 คนแล้วถัดมาครับ 15 มกราคมตัวเลขผู้ติดเชื้อก็เพิ่มสูงขึ้นกลายเป็น 41 คนเสร็จแล้ว 20 มกราคมยอดก็ยังพุ่งขึ้นไม่หยุดแล้วเพิ่มขึ้นเนี่ยหลายเท่าตัวกลายเป็น 300 คนจากนั้นพอเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ยอดผู้ติดเชื้อก็ทะลุ 10,000 คนไปเป็นที่เรียบร้อยเสร็จแล้ว 2 กุมภาพันธ์ก็เพิ่มมาอีก 2,500 กลายเป็น 14,380 จากนั้น 3 กุมภาพันธ์ก็เพิ่มขึ้นมาอีกกลายเป็น 17,000 และ 4 กุมภาพันธ์เมื่อวานนี้ยอดโดยรวมก็ทะลุ 20,000 คนกลายเป็น 23,383 คนและมาวันนี้ 5 กุมภาพันธ์ยอดก็ยังเพิ่มไม่หยุดอีกฮะบวกเข้าไปอีกประมาณ 4,000 คนเลยทำให้มีผู้ติดเชื้อณขณะนี้ 24,324 คน แม้ว่าแนวโน้มการพบผู้ติดเชื้อเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นจนน่าดูกังวลแต่ล่าสุดครับทางด้านของผู้อำนวยการการเตรียมความพร้อมสำหรับโรคติดเชื้ออันตรายทั่วโลกจาก WHO ดร.ซิลวี่ไบรอันให้สัมภาษณ์เอาไว้กับนักข่าวบอกว่าการระบาดนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเพราะอัตราการพบผู้ติดเชื้อส่วนมาก78%ยังคงอยู่ในเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยของจีนซึ่งเป็นการระบาดจากคนสู่คนที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แต่การระบาดในประเทศอื่นเนี่ยมันไม่น่ากังวลขนาดนั้นครับเพราะว่าจีนมีการปิดเมืองเพื่อป้องกันการแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วเช่นกันรวมถึงมาตรการดังกล่าวทำอย่างทันท่วงทีทันเวลา แล้วก็ยังมีการสร้างโรงพยาบาลมาตรการการรักษาผู้ติดเชื้อของจีนต่างๆนานาเหล่านี้ทำให้เห็นได้ว่าจีนมีศักยภาพในการรักษาลดอัตราการตายลงมาได้ซึ่งข้อมูลที่น่าสนใจก็คือทางผอ.ของทาง WHO ท่านนี้พูดถึงคือการระบาดมันไม่น่ากังวลแต่ข่าวเท็จต่างๆที่มีการบิดเบือนข้อมูลของไวรัสชนิดนี้อันนี้แหละครับอันตรายซะยิ่งกว่าดังนั้น WHO จะเดินหน้าให้ข้อมูลที่ถูกต้องในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ต่อไป แล้วมันมีข่าวลืออีกอย่างหนึ่งคุณอรการฮะซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็พยายามไปหาคำตอบมาเหมือนกันที่เขาลือกันว่ามันไปเกี่ยวข้องกับทฤษฎีสมคบคิดไหมมันไปเกี่ยวข้องกับว่าเจ้าโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันเป็นอาวุธชีวภาพหรือเปล่าไม่รู้ใครทำขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายมันแพร่ระบาดภายในเมืองจีนอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ฮะมุมของอาจารย์ปิติจากจุฬาท่านเดิมเนี่ยเขาบอกว่าสมมุติมีใครคนใดคนหนึ่งหรือประเทศใดประเทศหนึ่งเขาพยายามคิดค้นอาวุธชีวภาพคือเจ้าไวรัสโคโรนาตัวนี้ขึ้นมาจริงๆคำถามคือถ้าคิดขึ้นมาเนี่ยอานุภาพหรือว่าความรุนแรงของมันต้องมากกว่านี้ฮะหมายความว่าอะไรมันต้องคล้ายกับอีโบลาที่พอติดเข้าไปปุ๊บเลือดออกจากทวารทั้ง7ทั้ง8แล้วก็ตายภายในเวลาไม่กี่วันเท่านั้น แต่ตัวโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ตัวนี้เนี่ยความรุนแรงของมันไม่ได้มากนะครับแล้วคนติดเชื้อไม่ได้แสดงอาการทันทียังมีโอกาสเดินทางไปที่นู่นไปที่นี่แล้วคนแพร่เชื้อคุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่าพอคุณแพร่เชื้อไปที่จีนปุ๊บดีไม่ดีคนจีนเหล่านั้นเดินทางไปประเทศต้นทางของคุณแล้วแพร่เชื้อให้ประชากรของคุณก็ได้เหมือนกันฮะ
คือกลายเป็นว่ามีการโยงไปถึงเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเลยเพราะว่าคือไม่ใช่แค่หูเป่ยใช่ไหมไม่ใช่แค่อู่ฮั่นใช่ไหมก็มีที่หุนหนานไงที่ไปเจอไข้หวัดนกอีกใช่ไหมตอนนี้
ครับ
H5N1 ใช่ไหมคะคนก็เลยยิ่งมองเนี่ยแหละทำให้เราต้องย้ำ WHO ยังประกาศเลยว่าข่าวลวงนี่แหละที่อันตรายที่สุดนะคะ
ครับ เพราะฟังจากตรรกะทั้ง